สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถามว่าเมื่อวานแอดไปไหนมาแอดไม่ลงให้นะคะ เนื่องจากว่าแอดไปทำธุระมานะคะ แล้วตื่นมาอีกที ห้าโมงเย็นเลยนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ลงแนวทางให้เนาะ สำหรับในวันนี้นะคะ แอดได้นำแนวทางมาแบ่งปัน สอง อี พี นะ ก็คือ อี พี ที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาดูกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ แนวทางนะคะก็จะมีแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะคะ แนวทางของเลขเด่น สิบ หน่วยบนแอดตั้ง แนวทางของแอดไผ่บรรเลงเลขนะคะ แนวทางของแอดราชนกมีโชคซึ่งเป็นแนวทางล่างนะ แนวทางของแอดธนศักดิ์ แนวทางของหนุ่มราชเทวี แนวทางของเลขเด่นคู่ขี้แอดคูเมืองนะคะ แนวทางของเลขซองร้อยแสนอันนี้เป็นแนวทางมาแอบไปเจอมานะ แล้วก็แนวทางเลขไม่น่ามาล่างแอดชนะพลนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากัน เริ่มที่แนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะอ่าสำหรับเจ้านี้ได้มาแบ่งปันอยู่สี่ฉบับเหมือนเดิมนะคะงวดที่แล้วนั้นหลุดไปนะคะ งวดนี้มาดูกันว่าจะเข้าไหมอ่ะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเป็นแนวทางชุดสามตะบนนะคะ ให้มาก็จะมี แปดสามหนึ่ง แปดสามสอง แปดสี่หนึ่ง แล้วก็ แปดสี่สอง นะคะ ต่อมาฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นแนวทางบนนะคะชุดนี้นะคะให้เน้น บนอยู่ที่ สี่หนึ่ง กับ สี่สอง รอง สามหนึ่ง สามสอง นะคะ ต่อไปค่ะฉบับที่สามฝั่งซ้ายมือนะคะเป็นแนวทางล่างสรุปล่างนะคะให้เน้นอยู่ที่ หกแปด กับ หกเก้า รอง เจ็ดแปด กับ เจ็ดเก้า นั่นเองนะคะ และฉบับที่สี่ฝั่งขวามือเป็นแนวทางชุดเน้นสุดๆนะเน้นล่างเน้นๆหนักๆแข็งๆล่างคือ หกเก้า นะคะงวดนี้จะเข้ามากันลุ้นกันนะแอดมานะครักนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของเลขเด่นสิบหน่วยบนของแอดตังนะคะงวดที่แล้วเข้าไหมนี่เข้าที่เลขหกนะหกอยู่ที่หลักหน่วยบนในงวดนี้นะคะได้มาเรียบร้อยนะคะให้เด่นสิบหน่วยบนที่ ห้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์ นะงวดนี้จะอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะ ต่อไปค่ะแนวทางของหนุ่มราชเทวีนะคะเจ้านี้แอดได้มาสองฉบับนะฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางบนล่างนะคะงวดนี้ให้รูดบนล่างที่หกกับแปด สองตัวบนล่างนะคะก็จะมี หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แล้วก็ แปดเก้า นะคะอ่างวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้า หรือเปล่านะคะชุดนี้เน้นล่างด้วยนะแต่เป็นแนวทางบนล่างนะแต่ให้เน้นล่างนะคะ ต่อไปนะคะฉบับที่สองนะคะนี่ฉบับนี้นะ ก็จะเป็นแนวทาง ล่างนะคะเดี๋ยวแอดดูอันนึงแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> แอบนึกว่าแอบนึกว่าเอ่อลงให้ผิดงวดนะคะอ่ะเรามาดูนะคะงวดนี้นะหนุ่มราชเทวีบอกว่าให้วิ่งล่างอยู่ที่เจ็ดกับเก้านะคะสองตัวล่างนะก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าสามนะคะให้วัดใจที่เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าสามและเจ็ดสามนะคะงวดนี้จะเข้ามากันลุ้นกันนะหนุ่มราชเทวีนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดธนศักดิ์นะฉบับแรกนะคะฝั่งซ้ายมือนั้นก็จะเป็นทางชุดสามตะบนนะคะแคปหน้าจอไปงวดนี้จะเข้ามาเราก็ลุ้นกันเนาะอ่ะต่อมาฉบับที่สองฝั่งขวามือก็จะเป็นทางชุดส่งตะบนนะคะเน้นที่สามหนึ่ง หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าห้านะคะงวดนี้จะเข้ามาก็ลุ้นกันนะแนวทางของแอดธนศักดิ์นะคะแอดได้มาเป็นแนวทางสามตะบนแล้วก็สองตะบนนั่นเองต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ นี่ เลขซองละแสนนะคะอันนี้เป็นแนวทางที่แอดไปเจอมานะคะชอบเลยนำมาแบ่งปันกันเนาะให้มาในงวดนี้ฟันเม็ดเดียวที่ห้าหรือเด่นห้านะคะสองตัวและสามตัวให้มาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า เก้าห้าหกแล้วก็หนึ่งห้าหกนะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันแอดลงให้เป็นงวดแรกนะคะ เลขสองลายแสนนะต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดราชมีโชคซึ่งเป็นแนวทางล่างงวดนี้ให้อ่าคือเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะตัวเลขนี้อาจจะบอกว่าค่อนข้างที่จะ หาซื้อยากนะคะใช่ไหมแอดหาซื้อไม่ได้นะคะงวดนี้ <laughs> นะอ่าก็ลุ้นกันว่าจะเข้าไหมสำหรับทางล่างของแอดราชมีโชคนี้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดไผ่บรรเลงเลขนะคะได้มาอยู่สองฉบับนะฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางชุดสองตัวบนเก้าชุดนะคะให้มาก็จะมีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง เก้าเก้า เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าสองนั่นเองนะคะ ต่อมาฉบับที่สองก็จะเป็นแนวทางชุดสามตัวบนทั้งหมดสิบแปดชุดนะคะให้งวดนี้นะคะเน้นที่ห้าเจ็ดสอง หกเจ็ดสอง ห้าแปดสอง หกแปดสอง ห้าเก้าสองและหกเก้าสองนั่นเองงวดนี้เด่นที่สองนะคะ อ่าจะเข้ามาเราก็ลุ้นกันนะคะสำหรับทางของแอดไผ่บรรเลงเลขทั้งชุดสองตัวและสามตัวบนนะคะอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดคูเมืองซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางอ่าเลขเด่นคู่ขี้ซึ่งเป็นเด่นสิบบนนะคะงวดนี้ให้มาอ่าให้สิบบน คู่นะคะ อ่ งวดนี้นะคะเลขคู่จะมาสิบบนไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะแอดคูเมืองได้แบ่งปันมาเห็นกันไหมคะนี่ งวดนี้นะคะงวดนี้แคปหน้าจอไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะปิดท้ายที่แนวทางเลขแม่หน้ามาล่างแอดชนะพลงวดที่เราให้มาคือเลขหนึ่งผ่านไหมไม่ผ่านเนาะเพราะออกสองหนึ่งนั่นเองนะคะในงวดนี้ก็ให้มา เลขแม่หน้ามาล่างอยู่ที่ศูนย์อ่างวดนี้จะผ่านหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะสำหรับเลขแม่หน้ามาบนแอดลงให้ไปแล้วนะคะก็สามารถที่จะย้อนดูที่ท้าย อี พี ได้เลยในแต่ละ อี พี นะคะ ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบของงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวันนี้ลงให้สอง อี พี นะก็คือ อี พี ที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดนะคะก็รอดูกันนะคะแอดจะรีบลงทางให้ท่านใดที่ดูแลชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ